ไปต่อกันที่จังหวัดชุมพรกันหน่อยนะครับ มีผู้ใหญ่บ้านในอำเภอพะโต๊ะครับ อาสารับส่งนักเรียนระยะทางไปกลับกว่า 40 กิโลเมตรนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนหนังสือและที่สำคัญคือไม่อยากให้โรงเรียนถูกยุบครับ ที่เห็นขับรถอยู่เมื่อสักครู่นี้นี่เปิดประตูลงมาแล้วนะครับ
อ๋อแล้วแกกลับมา
นายทิเบกเทพสิริครับอายุ 56 ปี เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 ตำบลปากทรงอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรนำรถส่วนตัวมารับส่งนักเรียนไม่คิดค่าใช้จ่ายทำแบบนี้มาแล้ว 5 ปีครับ ระยะทางที่ต้องไปรับไปส่งทั้งเช้าทั้งเย็นรวมแล้ววันหนึ่ง 40 กิโลเมตร
โอ้โฮ
ต่อวันนะครับ
ค่ะ
ค่าน้ำมันนี่เท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ไปกลับวันละ
อืม
40 กิโลครับ นายทิเบกบอกว่าในพื้นที่มีโรงเรียน1แห่งคือโรงเรียนบ้านต่อตั้ง เมื่อความเจริญเริ่มเข้ามารถรับส่งเด็กนักเรียนก็เริ่มมีมากขึ้น ผู้ปกครองมีตัวเลือกในการให้บุตรหลานไปเรียนที่โรงเรียนอื่นๆ โรงเรียนบ้านต่อตั้งจึงมีเด็กนักเรียนน้อยลง ก็เลยมีความคิดว่าถ้าช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ปกครอง เพื่อให้บุตรหลานได้เรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ แต่เนื่องจากโรงเรียนมีเด็กนักเรียนค่อนข้างน้อยนะครับ ก็เลยไปหานักเรียนจากพื้นที่ใกล้เคียงให้มาเรียนที่นี่เพื่อป้องกันการถูกยุบโรงเรียนครับ
ไปขอเขาไปแบ่งจากโรงเรียนอื่นมา
นครศรี
ก็ตอนแรกๆก็ได้มาน้อย ผมไปเสนอว่า ขับรถส่งให้ฟรี ก็ทำมา5 ปีแล้ว ก็ตอนนี้ก็เด็ก อยู่ที่ประมาณ50ต้นๆ
ก็คือหมายถึงว่า แลกเปลี่ยนโดยการไปขอแบ่งเด็กมาโดยการที่ตัวเองอาสาที่จะเป็นคนรับส่งเด็ก
ครับ รับส่งเอง
ให้
ให้กับโรงเรียน บอกไปเสนอผู้ปกครอง ว่าเดี๋ยว ขอแบ่งนักเรียนมา เรียนที่ต่อตั้งแล้วก็เราก็รับส่งให้ฟรี ผม
เพราะอะไรเราถึงต้องทำแบบนั้นนะคะเพราะอะไรถึงต้องทำแบบนั้น
ฮะ ก็อยากให้โรงเรียนได้มีนักเรียนเพิ่ม
ด้านผู้ปกครองก็บอกว่ารู้สึกดีใจที่มีผู้นำที่มีจิตอาสาที่ยอมเสียสละเวลามารับส่งเด็กนักเรียนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ถึงแม้ว่าเด็กๆก็จะไม่ได้อยู่หมู่บ้านของตนเองก็ตาม แล้วก็อยากจะให้ผู้ใหญ่บ้านทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ
ก็รู้สึกภูมิใจอะค่ะมีผู้ใหญ่บ้านมาคอยรับส่งเด็กๆค่ะ ภูมิใจมากแล้วก็ รู้สึกว่า ผู้ใหญ่บ้านน่าจะอยู่ต่ออีกสักหลายๆปี <laughs> ค่ะ
เรามีแนวคิดไหมว่าอยากแค่ลูกไปเรียนที่ในเมืองหรืออะไรพวกเนี้ยไม่ให้เรียนแถวเนี้ยเคยคิดไหม
ค่ะ ก็มีบ้างแต่น้องก็เคยอยู่กรุงเทพก็เคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนสารศาสตร์ค่ะ
อ่า อ่า
แล้วก็ได้กลับมาอยู่บ้านนอกก็อยากจะเอาออกแต่พอดีน้องเขา
อ่า
ไม่ค่อย เหมือนถ้าเกิดเรียนโรงเรียนใหญ่ๆครูเข้าไม่ถึง แต่ที่เนี่ยครูเขาเข้าถึงแบบตัวต่อตัวอย่างเงี้ยค่ะลุงน่าจะเข้าใจดีกว่า
คุณผู้ชมใน YouTube ก็ชื่นชมทางผู้ใหญ่บ้านเข้ามากันเยอะเลยนะครับ ทีนี้ทางนายอาคมเทพทีครูโรงเรียนบ้านต่อตั้งบอกว่าผู้ปกครองของเด็กนักเรียนส่วนใหญ่ก็จะมีอาชีพรับจ้าง บางส่วนก็เป็นอาชีพเกษตรกรนะครับ ก็ไม่มีเวลาไปรับส่งลูกหลานของตนเอง พอมีรถรับส่งที่ผ่านหน้าบ้านก็ให้บุตรหลานไปกับรถรับส่งเด็กนักเรียน ก็เลยกลายเป็นว่าเด็กเนี่ยไปเรียนในตัวเมืองกัน เพราะไปกับรถรับส่งนักเรียนนะครับ เด็กที่เรียนในพื้นที่ก็ลดน้อยลงทุกวัน แต่ก็ยังมีความโชคดีที่ผู้ใหญ่บ้านเข้าไปพูดคุยกับผู้ปกครองเด็กๆ ทั้งในหมู่บ้านของตนเองแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียง อาสาที่จะรับส่งเด็กๆให้ พาไปโรงเรียนทุกวันโดยไม่เก็บเงินจากผู้ปกครองครับ
ถ้าผู้ใหญ่ไม่มีการรับส่งนะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะเกิดปัญหานะครับ เกิดปัญหาแน่นอน เพราะว่าหนึ่งผู้ปกครองแถวนี้ครับ ก็คืออย่างที่บอกว่าเขาก็มีหน้าที่รับจ้างครับ คือต้องไปแต่เช้า ทีเนี้ยถ้าเกิดผู้ใหญ่ไม่รับส่งเนี่ยเด็กที่มีรถรับส่งผ่านหน้าบ้านแบบนี้ครับที่เขาไปเรียนสะดวกไปเรียนข้างนอกเนี่ยผู้ปกครองก็จะสะดวกผู้ปกครองด้วยก็คือว่าก็แต่ตอนเช้าก็เตรียมตัวให้ลูกแล้วก็ขึ้นรถรับส่งแล้วก็ไปเรียนข้างนอกได้เลย ทีเนี้ย ถ้าเกิดเด็กไปเรียนข้างนอกหมดเนี่ยผลกระทบต่อโรงเรียนมีอย่างแน่นอนครับ
ครูอาคมยังบอกด้วยว่าโรงเรียนบ้านต่อตั้งแม้ว่าจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กแต่เด็กๆที่โรงเรียนมีความรู้ความสามารถเท่าเทียมกับโรงเรียนอื่นๆแล้วก็ได้รับรางวัลมาหลายรางวัลการที่เด็กนักเรียนที่โรงเรียนมีน้อยมีข้อดีก็คือคุณครูสามารถเข้าถึงเด็กนักเรียนสามารถเรียนกันตัวต่อตัวได้เลยนะครับเด็กๆก็จะได้ความรู้เต็มที่ สดใสนะครับมีหลายวิชาได้เต้นกันด้วย
อืม
เห็นไหม สนิทกันทั้งห้องผมว่านะครับ แล้วก็เด็กๆในหมู่บ้านใกล้เคียงเนี่ยก็จะเป็นการได้รู้จักกันด้วยเรียนในพื้นที่ชุมชนนะครับอันนี้ก็ยืนยันว่าเรื่องของมาตรฐานทางการศึกษานั้นเทียบเท่ากับโรงเรียนในเมืองเลยนะครับ
ครับ
ค่ะผู้ใหญ่บ้านก็ทำมานานนะ5 ปีก็อยากจะเห็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือด้วยนะคะเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับเด็กๆนะคะคุณผู้ชม